ก็กราบสวัสดีนะครับผมนายพัชระหอทอง วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการออกแบบทางเท้า และการจัดระเบียบโครงสร้างพื้นฐานในบริเวณทางเท้าครับ ข้อกำหนดการออกแบบพื้นทางเท้ามาตรฐานนะครับ ความกว้างมาตรฐานขั้นต่ำอย่างน้อย 2 เมตร สโลปความลาดเอียงพื้นฟุตบาทต้องไม่เกิน 1% เพื่อไม่ให้มีน้ำขัง 3. ทางลาดก่อนจะข้ามทางม้าลาย ต้องมีสโลปไม่เกิน 5% เพื่อให้ผู้ใช้วีลแชร์เนี่ยครับผมสามารถเดินทางได้สะดวก 4. หลีกเลี่ยงการสร้างสิ่งกีดขวางบนทางเท้า บนพื้นผิวทางเดินจะต้องไม่ลื่น ซึ่งจะต้องมีค่าความลื่นมากกว่า R11 ตามมาตรฐานทางสถาปัตยกรรม ค่า R หรือ Slip Resistance คือค่าที่ใช้วัดคุณสมบัติการกั้นความลื่นของพื้นผิว นี่คือตัวอย่างของแรมป์ทางลาดสำหรับคนพิการ เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัย ส่วนนี้ก็คือ Footpath Layout Design ตัวอย่างการออกแบบทางเท้าครับ ต่อมาครับผม เทคนิคการติดตั้งบล็อกปูพื้นทางเท้าครับ จะต้องบดอัดชั้นดินให้แน่น และปรับระดับให้มีความสม่ำเสมอ ในอดีตบางพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องรับน้ำหนักมากนัก ใช้วิธีการเททราย แล้ววางติดตั้งบล็อกเลย ซึ่งมักจะมีปัญหาเรื่องน้ำขังตามมา ในปัจจุบันได้มีการพัฒนาในเรื่องความแข็งแรงสำหรับการก่อสร้างทางเท้า ในบริเวณพื้นที่ที่มีการสัญจรพลุกพล่าน เช่น ทางเท้าภายในเมือง จะมีการเทคอนกรีตเพื่อเพิ่มความแข็งแรงก่อนปูบล็อก จะเห็นได้ว่าหนึ่งในสิ่งสำคัญของทางเท้าคือ เรื่องความปลอดภัย องค์ประกอบที่ทำให้ฟุตบาทสมบูรณ์นะครับผม องค์ประกอบร่วมที่ทำให้การสัญจรปลอดภัยและสะดวกมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานทางเท้าประกอบด้วย ขอบคันหิน มีเพื่อความสวยงามและทำให้คนเราเดินบนฟุตบาทได้ตามแนว วัสดุเป็นคอนกรีตทำให้มีความแข็งแรง รับน้ำหนักของถนนได้ดี สามารถกั้นแผ่นปูพื้นไม่ให้มีการเคลื่อนตัวได้อีกด้วย มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นคันหินแบบสโลป ขอบคันหินรางตื้น ขอบคันหินรางน้ำ ส่วนวิธีการติดตั้งขอบคันหินรางตื้นนะครับผม 1. ทำการวัดระดับของพื้นและขุดดิน เพื่อให้พื้นได้ระดับที่เหมาะสม 2. เกลี่ยกลบอัดดินให้เรียบแน่น 3. ปูแผ่นสังเคราะห์รองทราย 4. วางขอบคันหินตะแกรงรองพื้น และใช้ค้อนยางเคาะเพื่อให้ขอบคันหินได้ระดับ เราใช้ค้อนยางเพื่อป้องกันความเสียหายของเนื้อคอนกรีต ต่อมาครับผม ตัวบอกแนวสายเคเบิล มีไว้เพื่อบอกแนวการวางสายเคเบิล เพื่อให้สะดวกต่อการซ่อมบำรุงหรือรื้อถอน โดยติดตั้งอยู่ในระดับพื้น เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรบนบริเวณทางเท้า ฐานเสาไฟฟ้า การติดตั้งเสาไฟฟ้าก็ควรมีฐานตอม่อที่รองรับ เพื่อให้มั่นคงแข็งแรง ป้องกันการล้มไปสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินพลเรือน โดยมีเจโบที่ถูกฝังไว้ในฐานเพื่อยึดเสาเข้ากับฐานรากอีกที ต่อมาครับผม บ่อพักน้ำและท่อระบายน้ำ บ่อพักน้ำมีไว้สำหรับดักเศษขยะ เศษดิน และซ่อม กรณีท่อระบายน้ำทิ้งแตก หากบ่อพักลูกไหนไม่มีน้ำหรือแห้ง แสดงว่าบ่อน้ำทิ้งที่วิ่งมาบ่อพักลูกนี้อาจแตกน้ำเลยไหลลงดินนั่นเองครับ ต่อมาครับผม การเลือกพันธุ์ไม้สำหรับทางเท้า สำหรับหลักเกณฑ์การปลูกต้นไม้ตามถนนที่มีทางเท้านะครับผม อาทิเช่น ทางเท้าที่มีความกว้างตั้งแต่ 3 เมตร และไม่มีกันสาดคลุมให้ปลูกต้นไม้ยืนต้นครับ ทางเท้าที่มีความกว้างน้อยกว่า 3 เมตร ให้พิจารณาใช้วัสดุปูพื้นและจัดซุ้มไม้เลื้อยตามความเหมาะสม พันธุ์ไม้ที่เหมาะสมกรณีต้นไม้ริมถนนหรือทางเท้า ควรพิจารณาจาก 1 ครับผม ต้นไม้ที่มีความสูงปานกลาง 5-15 เมตร 2. มีทรงพุ่มธรรมชาติและหนาทึบ ไม่ต้องได้รับการตัดแต่งมาก 3. ลำต้นและกิ่งเหนียว ลำต้นและกิ่งก้านเหนียว ไม่หักง่าย ระบบรากแข็งแรง มีปัญหาเรื่องโรคและแมลงน้อย 4. หลีกเลี่ยงไม้ผลัด และมีใบมาก 6. พิจารณาเลือกต้นไม้ที่มีดอกไม้สวยงาม เช่น พวกอินทนิล ทองอุไร ราชพฤกษ์ เป็นต้น มีศักยภาพในการดูดซับมลพิษและฝุ่นละอองได้ สุดท้าย ขนาดของพื้นที่ ความกว้างที่เหลืออยู่ และความลึกของระดับท่อร้อยสายต่อดิน ต่อมาครับผม แผ่นทางเดินสำหรับผู้พิการทางสายตา วัสดุปูพื้น ลักษณะเป็นปุ่มกลม มีเส้นนูนบนผิววัสดุ คนตาบอดจะใช้ไม้เท้านำทาง เดินสัมผัสกับวัสดุ ช่วยให้ทราบเส้นทางเดินบนแผ่นทางเท้าของผู้พิการได้ทันที พื้นผิวต่างสัมผัสเพื่อแจ้งการเปลี่ยนทิศทาง เพื่อให้คนตาบอดทราบว่าจะต้องเลือกทิศทางการเดินอีกครั้งในตำแหน่งนี้ พื้นผิวต่างสัมผัสชนิดเตือน ปุ่มกลม นูน ชนิดเตือน เป็นสัญลักษณ์ให้หยุดและระมัดระวังการเดินไปยังเส้นทางด้านหน้า อาจจะมีอุปสรรค เช่น พื้นต่างระดับ ทางลาด ทางข้าม เป็นต้น พื้นผิวต่างสัมผัสชนิดนำทาง เรียกอีกอย่างว่า Directional Tactile แผ่นทางเดินคนตาบอดลายเส้น เป็นแถบนูนลายเส้นบนผิววัสดุนำเส้นทางให้เดินไปตามเส้นทางนั้น การติดตั้งแผ่นนำทางคนตาบอดนะครับ ต้องนำผังพื้นที่มาทำการตรวจเช็คว่าจะติดตั้งที่บริเวณใดบ้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์ เพิ่มความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับคนตาบอด กรณีต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างที่สามารถเข้าถึงได้จากหลายด้าน เช่น ป้าย ตู้ไปรษณีย์ ต้องปูพื้นผิวสัมผัสในการเตือนล้อมทุกด้านเพื่อที่เข้าถึงได้ ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบของทางเท้าที่ถูกออกแบบและพัฒนามาให้ผู้ที่ใช้งานทุกเพศทุกวัย สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย หากเมืองต่างๆในไทยมีระบบทางเท้าที่ดี จะส่งผลอย่างไรต่อชาวเมือง ก็จะช่วยเสริมสร้างทัศนียภาพของเมืองให้สวยงามเรียบร้อย สร้างความเท่าเทียมให้กับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย ทำให้ระบบโครงสร้างพื้นฐาน สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ให้ความปลอดภัย สร้างความสะดวกสบายให้กับวิถีชีวิตของชาวเมือง ช่วยเสริมสร้างสุขภาพ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมือง สามารถสะท้อนอัตลักษณ์ของเมืองนั้นๆได้ผ่านการดีไซน์ มันถึงเวลาแล้วที่หรือยังที่เราจะต้องบอกลาทางเท้ากับระเบิดโดยใช้วิธีการออกแบบที่ตรงตามมาตรฐานสากล เพื่อและใช้วัสดุที่มีคุณภาพมาออกแบบ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงวางเป้าหมายระยะยาวที่จะต้องใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อม และการบรรลุ Net Zero นั่นเองครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ